เราลองมา test ดูนะครับ ว่ารถ สามร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ ถ้าอยู่บนพื้นถนนเนี่ย ความแรงจะมันจะเป็นยังไงนะครับ บอกเลยว่า ใช้ได้ครับ แต่ไม่มีถนนให้ขับ สุด สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้มาอยู่ในรถซีดานนะครับ ที่ถ้าดูในช่องผมเนี่ย เป็นรถที่ผมรีวิวเยอะสุดแล้วมั้ง <laughs> คือ บี เอ็ม Series ห้า นะครับ แต่ไม่ใช่ Series ห้า ตัวธรรมดานะครับ เป็น Series ห้า ตัว Rare Item เลย คำว่า Rare คืออย่างนี้ครับ ถ้านับตัวเบนซินดีเซลที่ไม่ใช่ High Performance Car ของทาง บี เอ็ม นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แพงสุดแล้วก็แรงม้าเยอะที่สุดถ้าไม่นับตัว M Power ของเขานะครับ คือผมอยู่ใน บี เอ็ม Series ห้า เป็นตัว Active Hybrid ไฟว์ ซึ่งเป็นรถ เอ่อ Hybrid ซึ่งผสมระหว่าง เอ่อ รถเบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ สเปคของเขาเนี่ย คันนี้แรงม้าประมาณ สามร้อย กว่า ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณ สาม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ สามร้อยหกสิบ แรงม้า ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องเบนซิน เบนซิน หก สูบ แถวเรียงนะครับ สาม สามพัน ซีซี คู่กับ เอ่อ เทอร์โบคู่นะครับ ตามสไตล์ของ บี เอ็ม นะครับ แล้วก็ทำงานคู่กับเกียร์ แปด สปีดนะครับ ให้แรงม้ามัน สามร้อย กว่า แรงบิดนี่ใช้ได้เลย โดยเฉพาะมีมอเตอร์ช่วยอีกประมาณสักเกือบ ห้าสิบ แรงม้านะครับ เอ่อ ศูนย์ถึงร้อยเขาเคลมไว้ที่ ห้าจุดเก้า วิ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ถ้าไม่เหยียบน่าจะประมาณบวกลบที่ สิบ กิโลเมตรนะครับ ต่อลิตร แต่ตอนนี้นี่คือถ้าที่ผมเหยียบ เจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ลองดูสมรรถนะเขาแล้วกันนะ ศูนย์ถึงร้อยนะครับ ห้า วิเนี่ยเป็นยังไง ผมลอง kick down สุดนะครับ ผมลองปรับเป็นโหมดสปอร์ตก่อนด้วย อ่า โหมดสปอร์ตนะครับ รอบรอ โอ้ โอ้โห ผมบอกเลยนะว่า เสียงเครื่อง สามพัน นะครับ คำรามมานี่ใช้ได้นะ แต่อาจจะไม่ได้ปรือวิ่งรุนแรงเหมือนรถแต่งหลายๆคันนะครับ แต่มันเป็นแรงดึงที่มีความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็เหยียบแล้วมาตอบโจทย์ได้นะครับ อย่างที่สอง จริงๆ เท่าที่ผมอ่านสเปคนะครับ Active ไฟว์ เนี่ยจะเป็นรถที่ ปรับนะครับ นวัตกรรมหลายๆอย่าง อย่างเช่นเรื่องแชสซีนะครับทำให้มันสามารถ control ตัวรถนะครับ ได้มีความทนทานมากกว่า แล้วก็อุปกรณ์บางอย่างนะครับ อย่างเช่นพวก พวกกาบกาบข้างของ ชิ้นซุ้มล้อซ้ายขวานะครับ ประตูเนี่ยก็ใช้อลูมิเนียมแทนนะครับ เพราะเนื่องจากว่าพอเป็นไฮบริดเนี่ยต้องมีแบตเตอรี่อีกมีมอเตอร์อีกทำให้รถหนัก แต่ผมบอกเลยว่าที่เหยียบเมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้ทำให้รถรู้สึกว่าหนักขึ้นเลยนะครับ ดังนั้นใครสนใจคันนี้เดี๋ยวรอดูนะครับ ออกมือหนึ่งห้าล้านกว่า วันนี้ซื้อได้ราคาเป็นแค่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้น ไปดูสเปคดีกว่าครับว่าสเปคเป็นยังไงบ้าง ไป มาดูสเปค ภายนอกของ BMW Series ห้า นะครับ เป็น Active ไฟว์ เป็นรถปี สองพันสิบสอง ตัวนี้เป็นรถนำเข้านะครับ เอาง่ายๆออกมือหนึ่งประมาณ ห้า ล้านกว่า ผมต้องบอกงี้ก่อนว่าเห็นเป็น บี เอ็ม Series ห้า แบบนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าสเปคเนี่ยไม่เบานะครับ จริงๆเป็นน้อง บี เอ็ม ดับเบิลยู M Power ของ เอ็ม ห้า เลยนะ สเปคนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นเครื่องเอ่อ เป็นการทำงานระหว่างเครื่องยนต์กับแบตเตอรี่อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นเครื่องเบนซิน หก สูบ หก สูบแถวเรียง สามพัน ซีซี คู่กับมันมี twin twin power turbo นะครับ เป็น twin scroll ก็คือเทอร์โบคู่แหละ เอาง่ายๆ ภาษาเข้าใจง่ายๆ ให้แรงม้าประมาณ สามร้อย สามร้อย ต้นๆ ประมาณ สามร้อยสาม แรงม้ามั้งครับนะ แล้วก็ทำงานคู่กับ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าให้ ให้แรงม้าอีกประมาณ ห้าสิบ รวมเบ็ดเสร็จประมาณ สามร้อย กว่านะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกคือแรงดึงเยอะมากนะครับศูนย์ถึงร้อยเขาเคลมไว้ที่ ห้าจุดเก้า วิ แรงดึงใช้ได้เลย เอาง่ายๆมันคือ บี เอ็ม เครื่องแรงแต่ประหยัดน้ำมัน มาดูข้างนอกแล้วกัน ข้างนอกเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวก่อน แอล ซี ไอ นะครับ ตัวกระจังจะเป็นกระจัง ไตคู่ แต่ตัวนี้จะเป็นโคมสีบรอนซ์ ตัวนี้จะเป็นคิ้วนะ ไฟตัดหมอก โอเค ข้างหน้าก็จะเหมือน บี เอ็ม Series ห้า ปกติ ตัวนี้เป็นเป็นยาง Pilot Sport นะครับ เป็นแม็กโรงงาน สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ยังไม่มีไฟเลี้ยวตรงนี้ ตัวนี้กุญแจจะเป็น keyless สี่บานเลย เนี่ยล็อกแล้ว จะเปิดก็มือจับออกมาได้เลย นะครับ keyless สี่บาน ตัวนี้เป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้ โอเค ตัวนี้เขียนเป็น Active ไฟว์ ที่เติมน้ำมันอยู่ตรงนี้เนาะ มาดูข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเขียนเป็นแบต Active ไฟว์ นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเจอแบบนี้นะครับ อย่าไปแซงเขานะ <laughs> แรงมากนะครับ สามร้อย กว่าแรงม้า เปิดฝาท้ายนะครับ โอเค ตัวนี้จะเห็นเลยว่าตัวนี้จะเป็นแบตนะครับ กับชุดทำงานมอเตอร์ นะ โอเคครับ ดูข้างล่างเนาะ ตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับ จะเป็นยางรันแฟตหมดเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูข้างในแล้วกันว่าสเปคเป็นยังไงบ้าง มาสตาร์ทรถกันนะครับ อย่างแรกที่รู้สึกนะ ผมบอกอย่างแรกก่อนนะครับ เสียงเครื่องจะค่อนข้างเบา เนาะเบามากเลย เบาแบบไม่รู้เลยเนี่ยว่าสตาร์ทอยู่นะครับ มาดูอย่างแรกเนาะตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยจะเป็นเอ่อพวงมาลัย multifunction มุมขวาเนี่ย จะเป็นปรับ เสียงนะครับ ปรับโหมด เป็นโหมดจอตรงกลางเนี่ยแสดงต่างๆเลยนะครับว่า วิทยุ ซี ดี นะครับทำอะไรได้บ้าง อ่า เอฟ เอ็ม นะครับ โอเค เปิดปิดเสียง อันนี้เป็นสั่งงานด้วยเสียง สามารถสั่งงานด้วยเสียงด้วยกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เป็นโทรศัพท์ ตัวนี้เป็นตัว limit นะครับ เป็นเรื่องความเร็วเนาะ เอาง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นล็อกความเร็วนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ บี ซี เนี่ยก็คือกดฝั่งนี้นะ ดูเวลา ดูรายละเอียด ดูการอัตราการสิ้นเปลือง น้ำมันนะครับ โอเคไหมอ่า ตัวนี้จะเขียนบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตด้วย นะครับ อ่า เวลาดูทุกอย่างเราดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าแบตตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ชาร์จเท่าไหร่ นะฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟ อัตโนมัตินะครับ ภายในอย่างนี้ ตรงนี้เบาะจะเป็นเบาะเมมนะครับสอง เมมได้สองลำดับนะครับ แล้วก็ภายในจะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับไม้ ลายไม้โอ๊กสีดำนะครับ บอกก่อนเบื้องต้นนะครับ ถ้าคนที่เคยใช้ บี เอ็ม Series ห้าเนี่ย สเปคตัวนี้จะล้ำกว่าปกตินะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เนี่ย เอ่อเนื่องด้วยว่าเขามีแบตนะครับทำให้รถมันจะค่อนข้างหนักกว่าปกติ แต่ทำให้สมรรถนะศูนย์ถึงร้อยได้ได้ถึง ห้าจุดเก้า วิเนี่ย มันต้องมีอะไรพิเศษกว่าเดิมนะครับ พิเศษกว่าเดิมคือตัวนี้เนี่ยประตูนะครับกับ ชิ้นสองชิ้นหน้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งให้ความ เบาและแข็งแรงมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวแชสซีเนี่ยให้ความแข็งแรงมากกว่าตัวปกติ ผมเคยอ่านประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆคือเข้าโค้งได้ดีกว่า ชุดช่วงล่างก็ดีกว่าตัวปกตินะครับ โอเคไหมอ่ามาดูตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอยาวเป็นจอ สิบจุดสอง นิ้ว โอเค เบื้องต้นดูตัวนี้เป็นจอ iDrive เนอะ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Air เนอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว คุมวิทยุต่างๆนะครับ คุมโหมดปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ แอร์นะครับ ตัวนี้แอร์ก็เป็นแอร์สองโซนนะครับ แล้วก็พร้อมกับตัวนี้จะเป็นเบาะอุ่น สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณรู้ว่าจะเป็น Active ไฟว์ ก็คือตัวแบตตัวนี้นะครับ จะเขียนเลยว่า Active ไฟว์ ห้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ แปด speed เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ปรับโหมดเนี่ยก็จะปรับได้ สาม โหมดนะครับ ดูข้างบนเนาะ ก็เป็นสปอร์ตนะครับ Comfort นะครับ แล้วก็ Eco Pro นะครับ โอเคไหมตัวนี้ Park Sensor นะครับ Auto Hold ต่างๆนะครับ มาดูชุด iDrive ของเขานะครับ อ่า โอเค ตัวนี้เป็นตัว iDrive ใหม่แล้วเนาะ ฟังก์ชันจะมีครบทุกอย่างนะครับ ตัว ซี ดี ตรงนี้ก็ปกติเนาะ ตัวนี้จะมีไอ้นี่ให้ด้วยนะครับ Music Collection ก็คือมีฮาร์ดดิสก์อยู่ในนี้อยู่แล้ว External Device ตัวนี้ก็จะใส่ ยู เอส บี เล่นได้ทุกอย่างนะครับ มีทีวีด้วยนะครับ แต่เราต้องใช้กล่องรับ เพิ่มกล่องรับของทีวีเข้าไปนะครับ โอเค วิทยุโทรศัพท์นะครับ Map เนาะนะครับ เนื่องจากตัวนี้มันเป็น map เมืองนอกแล้วอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ โอเค เอาง่ายๆว่า ออปชันส่วนใหญ่ในนี้ก็มีหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกระบบไฮบริดเนาะ จะได้รู้ว่าแบตนะครับ แล้วก็การขับขี่เป็นยังไง สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นออปชันข้างในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เปิดปิดนะครับ กดสภาพข้างในใหม่มากนะครับ รถคันนี้ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กว่าเท่านั้นนะครับ ดูเบาะ ดูสภาพเบาะได้เลยนะครับ อ่า มาเปิดตรงกลางนะครับตัวนี้เป็นใส่ ยู เอส บี เนาะ กำมะหยี่ข้างในยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันว่าข้างหลังเป็นยังไง นั่งข้างหลังนะครับ ความรู้สึกแรกเนาะ จริงๆก็เหมือน บี เอ็ม Series ห้า ปกติทั่วไปนะครับ แต่หนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันสวยกว่าคือโทนภายในที่เป็นสีดำนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ที่วางแก้วก็มีปกติ ผมอยากให้ดูสภาพนะครับ สภาพเบาะข้างหลังแทบจะไม่ได้นั่งเลยครับ แล้วก็ลืมบอกว่าอันนี้ก็จะเป็นแอร์สองโซนหลังนะครับ เท่ากับแอร์คันนี้เป็นโฟร์โซนนะครับ สองโซนหน้ากับสองโซนหลังสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีแอร์ตรงเสาด้วยนะครับ ตรงมือผมตรงนี้ก็จะมีแอร์สามารถปรับได้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะมีที่เปิดกระจกนะครับ มีม่านไฟฟ้ามือนะฮะ แต่ข้างหลังเป็นไฟฟ้านะฮะ โอเค เดี๋ยวไปสรุปดีกว่ารถคันนี้เหมาะกับใครและราคาเท่าไหร่ ผมได้รีวิว feeling การขับนะครับ เห็นแล้วว่า บี เอ็ม เอ่อ Active ไฟว์ นะครับ ปี สองพันสิบสอง อ่ะ ตัวนี้แรงขนาดไหน สามร้อย กว่าแรงม้านะครับ พลังงานคู่กับเบนซิน คู่กับมอเตอร์ พลังงานเบนซินนะครับ สามจุดศูนย์ ลิตร คู่กับมอเตอร์นะครับ แรงดี ออปชั่นเยอะ วันนี้ รถคุณสามารถเป็นเจ้าของรถ บี เอ็ม Series ห้า คันนี้นะครับ มือหนึ่งออก ห้า ล้านเนี่ย ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้คุณสามารถได้ บี เอ็ม Series ห้า ท็อปสุดเลย ผมใช้คำว่าท็อปสุดอย่างนี้ดีกว่า คนซื้อคนที่ต้องการตัวนี้คือคนที่ต้องการเครื่องแรงจริงๆ ผมบอกงี้แล้วกันนะครับ โอเคไหมแล้วอย่างที่สองที่ผมกำลังจะบอกคือ ไม่รู้แล้วแต่คนชอบนะ ผมชอบสไตล์นี้คือ ดูข้างนอกเหมือนรถปกติบ้านๆ แต่ข้างในอ่ะเป็นพ่อบ้านใจกล้านะครับ คือแรงจริงๆ ดังนั้นใครสนใจคันนี้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วก็แอดไลน์มาตามนี้ได้เลยนะครับ ใครสนใจคันนี้แอดไลน์มาที่ แอทคลิกอาคาเติม S กับเบอร์ที่น้องขึ้นในนี้ได้เลยนะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลย นะครับ โอเค สุดท้าย ฝากติดตามช่อง KNOW Name ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ